เจอผัวฝรั่งอยู่กับเพื่อนรักของเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งที่ตอนเนี้ยกำเรื่องกำลังเกิด ถามว่าเพื่อนรักนี่เพื่อนรักมาจากสมัยไหน เพื่อนรักมาจากสมัยประเทศไทยเลย คือต่างคนต่างหาผัวฝรั่งด้วยกันทั้งคู่ แต่น้องเขาเนี่ยโชคดีที่ได้ผัวดี ผัวให้นู่นให้นี่ ฉะนั้นการที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ประเทศไทยทุกคน พอต่างคนต่างได้ผัวฝรั่ง และก็ได้ผัวฝรั่งที่ชาติเดียวกัน ฉะนั้นการติดต่อสื่อสารกันมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติ ผัวน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่รักความเป็นส่วนตัวสูง ธรรมดาแล้วผัวน้องเขาเนี่ยไม่อยากให้ยุ่งวุ่นวายกับคนใดคนไหน และไม่อยากให้พาใครเข้าบ้าน แต่กับเพื่อนรักคนนี้มันเป็นคนพิเศษ เพราะว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ประเทศไทย และสามีเราก็รู้จักเพื่อนเราตั้งแต่อยู่ประเทศไทย เอ่อ ตั้งแต่เราอยู่ประเทศไทย ตั้งแต่ทำความรู้จักกันอะไรกัน เพราะว่าเราก็ทำความรู้จักกับแฟน ส่วนเพื่อนเราอ่ะ เพื่อนรักของเราก็ทำความรู้จักกับแฟนเขาเช่นกัน แล้วต่างคนก็ต่าง เอ่อ คือต่างคนต่างรู้จักด้วยกันทั้งคู่ แต่เราเนี่ยก็ไม่ได้สนิทสนมกับผัวของเพื่อน คือไม่ได้คิดว่าผัวของเพื่อนเนี่ย เอ่อ เขาเวลามาใช้ชีวิตอยู่จริงๆเขาเป็นอย่างไร แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยก็ไม่ได้สนิทกับผัวเราเช่นกัน เพียงแต่แค่รู้จักผิวเผิน เพราะว่าผัวของน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่รักความเป็นส่วนตัวสูง และไม่ยุ่งสุงสิงกับใคร เขาจะพูดจะคุย เอ่อ ตามที่สมควรเท่านั้น เขาไม่ไปคุยเล่นคุยอะไรด้วยเด็ดขาด แต่เขาจะคุยกับผู้ชายคนนั้น กับผัวของเพื่อนนะ ตอนนี้เมื่อถึงเวลาที่ เอ่อ มาทำวีซ่าเยี่ยมเยือน เอาเริ่มต้นตั้งแต่นู่นเลยนะ ทำวีซ่าเยี่ยมเยือน ต่างคนก็ต่างทำวีซ่าเยี่ยมเยือนให้คนของตัวเองมาทั้งคู่ น้องเขาก็มาอยู่กับแฟนเขา ส่วนเพื่อนรักก็อยู่กับแฟนเขา ไอ้ความที่ว่าต่างคนต่างมีผัวฝรั่ง แฟนฝรั่งชาติเดียวกัน ก็มันก็โทรคุยกันตลอด แต่พอหลังจากแต่งงานแล้ว ก็เริ่มห่างหายกันไปพักหนึ่ง เพราะว่าน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ท้องแล้วก็มีลูกเนาะ ก็มีลูกหนึ่งคน ก็ลูกก็ยังเล็กอยู่อะไรประมาณนี้ จากที่ว่าเพื่อนรักกันที่เคยติดต่อกันอะไรกันก็ห่างหายกันไปนิดหนึ่ง เพราะว่าตัวเองก็ทั้งแพ้ท้องทั้งคลอดลูกทั้งคือชีวิตมันแต่ละครอบครัวมันจะมีปัญหากันแต่ละคนไปประมาณนี้ แต่นี้ช่วงหลังพอน้องเขาคลอดลูกได้หนึ่งปี เพื่อนเนี่ยติดต่อกลับมา ติดต่อกลับมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ไม่ได้เจอกันนานอะไรประมาณนี้ เออ น้องเขาก็เลยคุย คุยด้วย ก็คุย เออ นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็ถาม เออ เธอเป็นยังไงบ้าง แฟนเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาเปิดใจก่อนทุกคน เพื่อนรักอ่ะเปิดใจก่อนว่าผัวเขาอ่ะที่เขาเคยพูดว่าดีๆเนี่ย ผัวเขาไม่ได้ดีกับเขาเลย เพราะเขามาอยู่จริงๆแล้ว พอเนี่ยได้สองปีแล้วเนี่ยเขาอยากจะเลิกจริงๆเลย แต่ว่าไม่สามารถเลิกได้ เพราะต้องอยู่ให้ครบสามปีก่อน และเขาเองอ่ะก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหน เพราะว่าแฟนเนี่ยไม่ชอบให้ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร แล้วก็คือกลัวว่าถ้าไปทำงานแล้วจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ ผัวฝรั่งของของเพื่อนเนี่ย ห้ามไปทำงานนวด ห้าม เอ่อ ไปสุงสิงกับคนไทย ห้ามกินอาหารไทยที่เหม็นๆในบ้านเขา คือนี่เป็นสิ่งที่เพื่อนรักเล่าให้ฟัง ซึ่งถามว่าก่อนหน้านั้น ตอนที่แต่งงานมาใหม่ๆที่ยังติดต่อกันตอนที่น้องเขายังไม่ท้องเนี่ย เอ่อ เพื่อนเล่าแบบนี้ไหม ไม่ เพื่อนเล่าอีกอย่าง โอ๊ย ผัวฉันให้นั่นให้นี่ ผัวฉันดีมากเลย ผัวฉันรวย ผัวฉันตามแบบ คือคนไทยอะ นิสัยยังไงก็เหมือนกันเกือบทุกคน น้องเขาไปเจอเพื่อนแบบนี้ อะ คนดีๆก็มีนะคะ ที่ว่าเขาพูดจริงพูดอะไรเงี้ย มันก็มีแต่น้อง แต่เพื่อนของน้องเขาเนี่ย คือโอเวอร์ตั้งแต่มาใหม่ๆแล้ว แต่น้องเขาไม่รู้ไง ก็คิดว่าใช่ อืม ก็คิดว่าใช่ ส่วนตัวน้องเขาเนี่ยเล่าเรื่องจริงตลอด อืม เออ ผัวฉันดีพาไปซื้ออาหารไทยอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ เอ่อ จะกินอาหารไทยอะไรก็ได้ แล้วผัวก็ส่งเงินให้ทางบ้าน ส่งเงินให้พ่อแม่ ถึงไม่มากแต่ก็ส่งให้ แล้วผัวก็มีโครงการว่า เอ่อ จะไปซื้อที่ดินซื้อบ้าน ที่จะอยู่ด้วยกันบ้านปลายชีวิต เป็นเรื่องของสองคนผัวเมียที่คุยกัน ที่ดินน่ะได้ไปซื้อแล้ว น้องเขามาอยู่สองปีนี่ ผัวไปซื้อที่ดินให้แล้วนะ ไปซื้อที่ดินให้แล้ว แต่ว่าบ้านยังไม่ได้ปลูก กำลังดูแปลนบ้านกันอยู่ว่า จะปลูกแบบไหนลักษณะไหนอะไรเงี้ย ฝรั่งที่มีเมียไทยหลายๆคนก็จะวางแผนเช่นนี้เหมือนกัน ก็ไอ้น้องน้องเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟัง ตอนนี้ช่วงหลังๆ โอ้ยเขาก็มีเพื่อนคนนี้ก็มีปัญหามากเลย มีปัญหาอันนู่นอันนี้ แล้วก็หนีผัวออกจากบ้าน วันหนึ่งโทรมาหาเนาะ แล้วก็บอกว่า เนี่ยฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว คือทะเลาะกันใหญ่โตมาก ฉันมีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ จากเขาไปสักวันสองวัน คือฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่ไหวจริงๆ อะไรเงี้ยนะ น้องเขาก็สงสาร เขาคุยกับผัวเขา ทั้งๆที่ผัวเขาเนี่ยเป็นคนเป็นมีความส่วนตัวสูง แล้วก็ เอ่อ ไม่ชอบยุ่งกับใคร ก็บอกกับผัวเธอ เขาจะขอมาพักสักสองวันสามวันได้ไหม ผัวบอกไม่ได้ เพราะว่าฉันไม่ต้องการเรื่องแบบนี้ ฉันไม่ต้องการให้ใครมาพักบ้านฉัน บ้านฉันไม่ใช่โรงแรม อ้าว น้องเขาก็บอก บอกเพื่อนนะ เธอไม่ได้หรอก เธอต้องอดทนนะที่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ เอ่อ เขาอยู่ไม่ได้ไกลกันสักเท่าไหร่ไง เออ เพราะว่าตอนหลังไอ้เพื่อนรักคนเนี้ยกับสามีอ่ะ เขาย้ายมาอยู่ในเมืองเดียวกับที่น้องเขาอยู่ ฉะนั้นการพบปะกันมันก็เลยบ่อยขึ้น น้องเขาเล่าให้ฟังเขาบอกเลยบ่อยขึ้น ตอนนี้เวลาช่วงที่สามีไม่อยู่เนี่ย น้องเขาก็ชวนเพื่อนน่ะมาที่บ้าน เพราะว่าเพื่อนอยากกินอาหารไทยไงทุกคน อยากกินอาหารไทย อยากกินอันนู้นอันนี้ แต่ว่าบ้านเขาผัวเขาไม่ให้กินเนี่ย ก็มาทำอาหารไทยให้กินมั่งอะไรมั่ง แต่น้องเขาก็เป็นคนดีไง เขาจะบอกผัวเขาทุกอย่าง เออ นี่เธอวันนี้นะ เออ ฉันชวนเขามาที่บ้าน มากินนั่นกินนี่ คือฉันทำอาหารเขากินเขาน่าสงสารมากเลย เขาอยากกินอาหารไทยแต่เขาไม่ได้กิน เพราะผัวเขาห้าม สามีน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร ตอนหลังๆเนี่ยคือ เริ่มมา ที่ว่าไม่มากลางวันไม่ได้พบ เอ่อผัวน้องเขาเนี่ยก็เริ่มมาเย็น ก็เริ่มมาเย็น เริ่มมาตอนตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยคือจะเจอผัวน้องเขานิดๆหน่อยๆคือมันเหมือนค่อยๆคืบคลานอะทุกคนไอ้น้องเขาไม่ได้คิดอะไรเพราะต้องเลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรพอตอนหลังพอเจอกันอะไรกันก็ คือต่างคนต่างไม่ค่อยพูดจากันนะเพื่อนรักก็ไม่ได้ค่อยพูดกับผัวเราเพราะว่าผัวเราเนี่ยก็ไม่อยากคุยกับใครที่เป็นคนนอก แต่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เออเรา พาลูกไปเดินเที่ยวในเมืองวันหนึ่งเราพาลูกไปเดินเที่ยวในเมืองแล้วเราไปเจอผัวเรานั่งดื่มกาแฟอยู่ในร้านเอ่อกาแฟกับ เพื่อนรักของเรา การที่เขานั่งด้วยกันเนี่ยเขาไม่ได้นั่งแบบว่า ทีแรกเราเราไปยืนเราไปยืนดูสามีไม่เห็นเพื่อนก็ไม่เห็น เราคิดในใจว่าน้องเขาบอกหนูคิดในใจว่าหรือเขาอาจจะ เอ่อเจอกันโดยบังเอิญ แล้วเพื่อนเราอาจจะชวนดื่มกาแฟเพื่อขอบคุณเขาที่เอ่อเราดีกับเพื่อนเรา หรือเปล่านี่พยายามจะมองโลกในแง่ดีพยายาม มองโลกในแง่ดี น้องเขาก็ไม่พูดอะไรหลังจากนั้นเขากลับมาบ้าน เขาก็ถามสามีว่า เป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมเธอ เหนื่อย อ้าวแล้วเอ่อวันนี้เธอไปไหนมาบ้างเหรอเลิกงานแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหมเออเธออยากกินอะไรไหมอะไรเงี้ยก็พยายามคุยกับสามีเนี่ยชวนคุยชวนคุยแบบปกติธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สามีก็บอกว่าเหนื่อยอืมก็อยากกินนั่นกินนี่เมียก็ไปทำให้กิน คือเขาต้องการจับแล้วตอนนี้เมียเนี่ยน้องคนนี้เขาต้องการจับแล้ว เพราะว่าผัวไม่เล่าถึงผู้หญิงคนนี้ให้ฟังเลย ส่วนเพื่อนเนี่ย พอรุ่งขึ้นอีกวันผัวไปทำงานก็พยายามโทรหาเราเราก็เลยถามว่าเออเมื่อวานทำไมไม่มาไปไหนเหรอ เพื่อนก็บอกว่าอ๋อเมื่อวานอยู่บ้านเพราะว่าผัวเอ่ออยู่บ้านผัวไม่ได้ไปทำงานผัวไม่สบายอ้าวอันนี้โกหกด้วยกันทั้งสองคนน้องเขามีความจำเป็นที่ว่า ฉันคิดว่าสองคนนี้ไม่ปกติแน่นอนแล้ว ฉันต้องจับแล้วคือจากที่เคยไว้ใจเพื่อนมากๆเลยและไว้ใจผัวมากๆเลยเพราะผัวเป็นคนไม่สุงสิงกับใครไม่ยุ่งกับใคร น้องเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างงี้แล้วกันเธอถ้าเธอว่างวันไหนก็อยากมาบ้านฉันก็บอกเนาะเดี๋ยวฉันจะได้ซื้ออาหารไทยมาทำให้กิน เพื่อนเนี่ยก็มาแต่ว่า ทำตัวเหมือน เหมือนห่างเหินขึ้นอะ ถามเราว่าเป็นยังไงเออผัวเธอดุไหมอย่างงั้นอย่างงี้ไหมเวลากลับมาโมโหไหมพยายามซักไซ้เกี่ยวกับเรื่องสามีเราเออแล้วก็ถามผัวเออให้เงินเธอใช้ไหมอันนั้นนี้ไอ้น้องเขานี่ก็เล่าหมดแล้วเรื่องอะไรๆเล่าหมดแล้วเขาอย่างงั้นอย่างงี้อย่างงี้เล่าเลี่ยมผัวเงินเดือนเท่าไรแต่จริงๆน้องเขาไม่รู้หรอกเขาบอกว่าพี่หนูอยู่กับสามีมาจนมีลูกเนี่ย หนูก็ไม่ได้เคยไปถามล้วงลึกเขาว่าเขาเงินเดือนเท่าไร หนูบอกว่าหนูไม่รู้แต่รู้แต่ว่าผัวรับผิดชอบครอบครัวดีหนูอยากกินอาหารไทยเมื่อไหร่ก็ได้กินแล้วส่วนเอ่อครอบครัวทางบ้านถ้ามีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแค่เราบอกเขาเขาก็จะจัดการให้ทันทีคือผัวเขาดีนะผัวเขาดี โอ้ยเพื่อนก็บอกโอ้ยเธอโชคดีจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คุยกันไปสนุกสนานกินอาหารกันไปแต่ไอ้แต่เราเนี่ยน้องเขาเนี่ยดักจับแล้ว แต่นี่ถามน้องก็ถามว่าเธอเมื่อไหร่จะมาอีกก็ฉันยังไม่รู้เลยเพราะช่วงเนี้ยผัวฉันเอ่อ อยู่บ้านเขาว่าแบบนี้น้องเขาก็เลยว่าอ้าว งั้นก็เออก็อยู่บ้านดูแลผัวนั่นแหละอืมยังไงไงเธอก็ต้องเอ่อดูแลผัวตัวเองเพราะว่าถ้าเขาเจ็บเขาป่วยอ่ะเราต้องดูแลเขาอ่ะก็คุยกับเพื่อนไปแบบนี้นะทั้งๆที่ในใจรู้แล้วว่ามันไม่ปกติ ก็ไปในเมืองอีกเข็นลูกไปอีกไอ้ความที่เราเคยไปเจอตรงนั้นน่ะไอ้ร้านกาแฟร้านนั้นน่ะเข็นไปก็ต้องไปตรงนั้นไงอืมเข็นลูกไปเที่ยวก็ต้องไปตรงนั้น ก็ไปเจออีกทุกคน จากที่ เออเห็นเขาคุยกันกระหนุงกระหนิงแล้วเห็นเขาทำมือแบบนี้ สามีทำมือแบบนี้กับเอ่อกับผู้หญิงคนนี้แล้วตอนนี้น้องเขาก็คือในใจนี่เสียวูบเลยจากที่แรกคิดว่าเขาอาจจะบังเอิญเจอกันหรืออะไรแล้วเขาอาจจะหลอกเราโกหกเราเพราะว่าไม่อยากให้เราเนี่ยไม่สบายใจ หรือเปล่าคิดในแง่ดีกับเพื่อนไง น้องเขาก็เลย คิดในใจว่ามันไม่ใช่ละ ผัวกลับมาบ้าน น้องเขาเลยบอกว่า เป็นยังไงดื่มกาแฟอร่อยไหมอ๋อผัวนี่ตกใจเลยอ้าว ดื่มกาแฟอะไรเหรออืมฉันเห็นเธอน้องก็ถ่ายรูปมาเรียบร้อยนะถ่ายรูปมาเรียบร้อย ถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วก็คุยกับสามีตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ผัวเล่าให้ฟังว่า เอ่อผู้หญิงคนนี้โทรหาเขา น้องเขาตกใจมากเลยโทรหาสามีเราได้ยังไงเอาเบอร์มาจากไหน ก็เบอร์จากไหนแล้วก็เบอร์จากในมือถือน้องเขานั่นแหละ คิดว่าผู้หญิงเพื่อนรักคนนี้จะต้องไปขนขวายเจอมือถือเจอเอ่อเบอร์มือถือของผัวเขาน่ะในมือถือของน้องเขานี่แหละเพราะน้องเขาเลี้ยงลูกด้วยทำกับข้าวให้เพื่อนกินด้วยก็คุยไปกันไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูกมาแล้วก็ไม่รู้ไงว่าเพื่อนจะทรยศขนาดนี้เนาะ ก็เขาบอกว่าโทรหาเขาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเออช่วยฉันหน่อยนะตอนเนี้ยผัวฉันอาละวาดเธอมารับฉันหน่อยได้ไหมเออคือเป็นเป็นเวลาที่ผัวเลิกงานและต้องผ่านทางนั้นพอดี ก็เลยรับออกมาแล้วเขาถามว่าเออ ไอ้ผัวฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าทีแรกเขาคิดว่าเพื่อนเราเนี่ยจะมาที่บ้านเพราะว่าน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่ามาที่บ้านประจำเนาะ จริงๆแล้วไม่ได้มา พอรับขึ้นรถแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อ๋อก็ประมาณนั้นร้องห่มร้องไห้กับฝรั่งแล้วก็บอกว่าเธอฉันไม่อยากเอ่อไปเล่าเรื่องทุกข์ใจขนาดนี้ให้เมียเธอฟังแล้วถ้าเมียเธอรู้ว่าเธอมารับฉันเนี่ยเมียเธออาจจะเสียใจก็ได้นะเออก็ชวนไปนั่งดื่มกาแฟฉันขอสงบจิตสงบใจเอ่อนั่งดื่มกาแฟสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ฉันก็จะกลับบ้าน คือฉันไม่ไปบ้านเธอหรอกเพราะว่าฉันกลัวเมียเธอเอ่อไม่สบายใจแล้วความเป็นเพื่อนของเราจะจบลงนี่เขาพูด เพื่อนรักนี่พูดดี นี่ผัวฝรั่งเล่าให้ฟังนะคะแล้วตอนนี้เขาก็เลยเอาไปส่ง ผัวฝรั่งดื่มกาแฟกับผู้หญิงคนนี้เสร็จแล้วก็เอาไปส่ง แต่เนี้ย การดื่มกาแฟเช่นเนี้ยในเมื่อมีครั้งแรกก็มีครั้งต่อไป ครั้งต่อมาโทรอีก เธอฉันรู้สึกดีมากเลย ฉันขอบคุณเธอมากนะ ที่เธออะเอ่อมารับฉันวันนั้นแล้วก็พาฉันไปดื่มกาแฟ ฉันกลับมาฉันมีสติที่จะคุยกับสามีได้ดีขึ้น ตอนนี้ฉันและสามีฉันเอ่อไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว ฉันอยากจะเลี้ยงขอบคุณเธอ ก็เลี้ยงกาแฟขอบคุณอีก แต่ก็ไม่กล้าไปเลี้ยงที่บ้านเพราะกลัวเมียเธอรู้ ฝรั่งก็ไปเหมือนเดิมไปรับเหมือนเดิมไปดื่มกาแฟ แต่นี้พอดื่มกาแฟแล้วครั้งที่สองเนี่ยมันก็มีครั้งที่สามครั้งที่สี่คือเหตุผลที่ผู้หญิงคนนี้จะหามา เอ่อพูดมานั่นมานี่ตลอด พอเอ่อดื่มกาแฟไปดื่มกาแฟมา ผู้หญิงเขาก็บอกว่าเขาอะกำลังจะเลิกกับผัวเขา ตอนเนี้ยเขาอะอยากหาคนช่วย อืมอยากหาคนช่วยเพราะเขาว่าไม่สามารถที่จะเอ่อทำคนเดียวได้ภาษาเขาก็ไม่ค่อยเก่ง เขาก็ได้งองูปลาปลาเออประมาณนั้น ผัวฝรั่งของเพื่อนเนี่ยก็คือมันรู้จักกันมาตั้งแต่ประเทศไทยไงแล้วมันเข้ามาทีละหน่อยทุกคนมันไม่ได้ว่าเอ่อเข้ามาปุ๊บจับพลัดจับผลูรีบวิ่งเข้ามาหรืออะไรอย่างงี้คือเข้ามาทีละหน่อย ก็เลยตกลงว่าจะช่วยแต่นี้ไอ้ตกลงว่าจะช่วยเนี่ย ก็มาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวฉันจะเดินเรื่องเอ่ออันนั้นอันนี้ตอนนี้อันงั้นอันนี้ก็คุยก็มันสารพัดที่จะหาเรื่องมาคุยกัน ความผูกพันมันเกิดขึ้น ผัวฝรั่งของเราเนี่ยของน้องเขาเนี่ย บอกว่าเออฉันก็สงสารเขา จริงๆฉันไม่ได้อยากคุยกับเขาหรอก ฉันก็สงสารเขาแต่เขาอะ คิดเอ่ออย่างอื่นกับฉัน ฉันก็สงสารเขา แต่เขาอะพยายามบอกว่าเขาเนี่ยอยากได้เอ่อ แฟนแบบฉัน ฉันเขาบอกว่าเธออะโชคดีมากที่ได้แฟนอย่างฉัน ฉันเป็นผู้ชายที่ perfect ที่สุด เอ่อเขาโชคไม่ดีเลยที่ไม่ได้เจอผู้ชายแบบนี้ อันนี้คือการอ่อยของผู้หญิงไทยเนาะ การอ่อยของผู้หญิงไทยที่อ่อยผัว แล้วคราวนี้ฝรั่งเนี่ย เขาก็บอกอ๋อฉันมีเมียแล้วเมียฉันดีมากเลยแล้วก็เล่าประมาณนี้ แต่อีเพื่อนรักเนี่ย มันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไงทุกคน มันไปบอกว่าเธอ เธออาจจะไม่รู้นะว่าก่อนที่เมียเธอเนี่ย ในช่วงที่เธอทำความรู้จักกับ กับเมียเธอก่อนที่จะแต่งงานมาเนี่ย เมียเธอเนี่ย เขาอะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งอืม ใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายไทย ซึ่ง ขณะที่เธอทำเรื่องแต่งงานอะเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนั้นนะ คือมันเป็นเรื่องที่น้องเขาไปเล่าให้ผู้หญิงคนนี้ฟัง แต่เรื่องจริงๆมันไม่ใช่เป็นขนาดนั้น เล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาเจอฝรั่งก็มีผัวไทย ซึ่งคนไทยหลายๆคนที่ก่อนที่มันจะมีผัวฝรั่ง ก่อนที่จะไปเข้าแอปหาคู่ ก่อนที่จะไปเรียนรู้ฝรั่ง หลายๆคนก็มีประวัติมีผัวไทยมาก่อนทั้งนั้น มันเป็นเรื่องปกติ อีเพื่อนรักนี่ก็มีผัวไทยมาเหมือนกัน ผัวไทยก็เตะก็ตี แต่เพื่อนรักเราดันไปคุยอีกแบบนึงว่าเราอะใช้ชีวิตอยู่กับผัวไทยคนนั้นจนเราได้บินมาแต่งงานที่นี่ ผัวเราก็ไม่เคยถามเราเลยว่าจริงหรือไม่จริง ผัวเราก็ฟังเขา แล้วเขาก็จะมีรูปมีอะไรสมัยก่อนคนเรามันเป็นเพื่อนรักมาก่อนมันก็ต้องมีรูปถูกไหมคะ ก็มีรูปสมัยก่อนที่ว่าไปเที่ยวด้วยกัน เอ่อ อีเพื่อนรักเราเนี่ยก็ไปกับผัวไทยของเขา ส่วนเราก็ไปกับผัวไทยของเรา มันเป็นเพื่อนรักที่รู้จักกันมาตั้งแต่ประเทศไทย เขาก็บอกเนี่ยผู้ชายคนนี้ไง อย่างงั้นอย่างงี้ เสร็จแล้วผัวเราเนี่ย เริ่ม คือผัวเรานะเริ่มระแวงเรา เริ่มระแวงว่า เอ๊ะ ไอ้ที่ส่งเงินว่าคนนู้นเดือดร้อน คนนี้เดือดร้อนน่ะ ที่ว่าครอบครัวเดือดร้อน ที่ว่าผัวส่งไปช่วย ส่งให้พ่อให้แม่กินเนี่ย จริงไหม เพื่อนรักบอกว่า เขายังติดต่อกันอยู่นะเธอ ฉันน่าสงสารเธอ ฉันน่ะเลิกกับผัวไปแล้ว แต่ฉันแต่งงานกับฝรั่ง ฉันกลับเจอฝรั่งไม่ดี แต่เขาทำแบบนี้ทำไมเขาถึงได้เจอฝรั่งดีๆแบบเธอ อืม ความผูกพันมันเริ่มเกิด เกิดเพราะว่าผัวก็เริ่มหูเบาฟังเขา เพราะเขามีรูปมายืนยันเป็นหลักฐาน แต่ฝรั่งน่ะมันก็ไม่ได้ฉลาดทุกคน พี่จะบอกให้นะ ฝรั่งบางทีอะเสือกับ เอ่อ ผีกับสางมันอยู่ด้วยกัน อืม ไอ้ผัวเราก็คือน้ำมันดีๆ ส่วนผู้หญิงก็ไฟดีๆนี่เอง ก็ในเมื่อเข้าใกล้กันมากๆ ไฟมันก็ลุก ไฟมันลุก อืม ไฟมันลุก ถามว่า เอ่อ น้องเขาก็เลยถามว่า ทำไมเธอไม่ถามฉันก่อน ฉันอยู่กับเธอมา ฉันไป เอ่อ holiday ฉันก็ไปกับเธอ เธอคิดว่าถ้าฉันยังอยู่กับผู้ชายคนนั้น เธอเอามือถือฉันมาดูได้เลย ฉันไม่ได้ติดต่อกับผู้ชายคนนั้นเลย และเธอสามารถไปดูที่ประเทศไทยได้เลยว่า เอ่อ เรื่องเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมี มันจริงไหมอะไรไหม เธอไปหา ไปกับฉันไปหาครอบครัวเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง มัน มันมาให้เธอเห็นมาเป็นตัวเป็นตนเลยว่า เออ คนนั้นเดือดร้อนอย่างนั้น คนนี้เดือดร้อนอย่างนี้ ฉันพูดให้เธอฟัง ฉันไม่ได้ต้องการเงินจากเธอด้วยซ้ำ แต่เธอบอกว่าไม่เป็นไร เราสามารถช่วยเขาได้ เพราะว่าเธอก็รู้จักญาติฉัน ตอนนี้อีแค่ผู้หญิงคนนี้มาบอกว่าฉันยังติดต่อกับผัวเก่าอยู่ อาจจะ เอ่อ ส่งเสียให้ผัวเก่า เพราะว่าเราไปเล่าให้เขาฟังไง จริงๆน้องเขาผิดเองที่ไปเล่าให้ผู้หญิงคนนี้ฟังว่าญาติคนนั้นเดือดร้อน คนนี้เดือดร้อน แล้วผัวก็ส่งเงินให้ ฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เอาเรื่องแบบเนี้ยมาพูดกับผัวเรา แล้วก็บอกว่าครั้งนั้นที่เธอส่งเงินไปน่ะ เออ เธอจำได้ไหมที่เธอส่งเงิน เมียเธอก็มาเล่าให้ฉันฟังอยู่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาส่งไปให้ผัวเก่าเขา ประมาณนั้น ซึ่งฝรั่งพอได้ยินอย่างเงี้ยมันจริงๆมันก็อยากจะติดต่อกับเขาด้วยนั่นแหละ ถ้าถามพี่นะ พี่แทรกนิดนึง ไอ้ผัวเราก็ไม่ดีไง อืม ผัวเราก็ไม่ดี ผู้หญิงก็ไม่ดี ถ้าผัวเราดี ผัวเราจะไม่ฟังผู้หญิงคนนี้ แต่นี่ผัวเราก็ไม่ดีด้วยไง อืม ก็ไม่ดีด้วย ใน ในขณะที่เรามีลูกมีอะไรเนี่ย ไอ้ความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราก็เปลี่ยนไปจากที่ว่าเคยสวยหุ่นดีก็อ้วนตุ๊ตะอะไรก็ประมาณนี้ ส่วนไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็เขาไม่ได้มีลูกมีเต้านี่ เขาก็มานั่นยุนั่นยุนี่ ผัวเราก็เชื่อเขา ถามว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกันหรือยัง ผัวยอมรับว่ามีแล้ว มีแล้ว แล้วตอนนี้น้องเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม ถ้าเธอคิดว่าเธอรักเขา แล้วจะไปอยู่กับเขา ฉันก็จะเลิกกับเธอ น้องเขายอมหย่านะ ถามว่าถ้าน้องเขาหย่าเนี่ย น้องเขาต้องกลับประเทศไทยไหม น้องเขาก็อยู่ไม่ถึงสามปีเช่นกัน ไม่ต้องกลับค่ะ น้องเขามีลูก อืม ลูกเขายังเล็ก เขาไม่จำเป็นที่จะต้องกลับประเทศไทย แต่ผู้หญิงคนนั้นถ้าหย่ากับผัวจำเป็นต้องกลับประเทศไทย น้องเขาก็เลยบอกสามีว่าถ้าเธอต้องการผู้หญิงคนนั้น เธอก็หย่ากับฉันได้ถ้าเธอไม่รักฉันแล้ว ก็คุยกันปรับความเข้าใจกันเออ คุยไปคุยมาฝรั่งก็เริ่มมีสตินะเริ่มมีสติสติจริงหรือสติปลอมไม่รู้นะแต่เริ่มมีสติน้องเขาบอกว่าเริ่มมีสติ ก็ขอโทษแล้วก็จะไม่คบผู้หญิงคนนี้เลยเขาก็บล็อกผู้หญิงคนนี้ทุกช่องทางบล็อกหมดเลยไม่คุยไม่อะไรอีกแล้วคือไอ้ที่น้องเขาไปเจอตามร้านกาแฟเนี่ยก็เขาก็มีอย่างอื่นกันมาก่อนหน้าแล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วน้องเขาบอก แต่นี่ไอ้เพื่อนเนี่ย ใหม่ๆตอนที่ผัวบล็อกไปอ่ะเพื่อนก็หายไปนะเพื่อนก็หายไป แต่เราก็ไม่รู้ว่าผัวเราเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังหรือเปล่าว่าเราจับได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆวันหนึ่งเพื่อนโทรมา เป็นยังไงสบายดีไหมตีหน้าเนียนเป็นยังไงสบายดีไหม น้องเขาก็เลยบอกว่าสบายดี เออแล้วเธอล่ะเป็นยังไงมั่งอ๋อผัวฉันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่าผัวไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนเดิมคือเนี่ยอยากกินอันนั้นอันนี้ก็ไม่ได้กินโอ๊ยเอะอะโวยวายถ้าทำอาหารไทยเมื่อไหร่ก็จะด่าทอเมื่อนั้นซึ่งเรื่องจริงจริงเมื่อก่อนน้องเขาเชื่อหมดนะแต่เรื่องจริงจริงๆอะตอนนี้น้องเขาไม่รู้ว่ามันมันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นเรื่องปลอมหรือว่าอยากจะเอาตัวแฝงเข้ามาในครอบครัวเรากันแน่ น้องเขาก็ไม่ชวนมาบ้านไม่ชวน เพราะว่าเออเขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรทั้งสิ้นก็คือผัวเขาบล็อกไปแล้วก็คือ อยากจะจบอะตัวเองก็เหนื่อยด้วยแต่เราก็มีลูกเล็กๆด้วยถามว่าเราอยากจะพี่หนูก็ไม่ได้อยากจะหย่าแต่ว่าหนูก็ ให้อภัยผัวแต่ทุกอย่างในใจอะมันยังคาอยู่ในใจหนูว่า ทำไมทำแบบนี้ทำไมเพื่อนเราทำแบบนี้ แต่นี่ไอ้เพื่อนเนี่ยก็คิดว่าเอ้าโทรไปแล้วเขาก็ยังคุยกับเราดีคิดว่าคงจะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆมาบ้านโดยไม่ได้นัดหมาย ก็เหมือนเดิม เพราะว่าเพราะว่าผัวบล็อกเขาไปแล้วคิดว่าคงจะไม่ได้ติดต่อกันเออเขาก็เลยมาบ้านเราโดยที่ไม่ได้นัดหมายแต่มาช่วงบ่ายๆ ใกล้ผัวเราจะเลิกงานประมาณนี้ พอมาก็มากดกริ่งน้องเขาก็ถามว่าเป็นใครอะไรเงี้ยเขาบอกนี่ฉันเอออันนั้นอันนี้ก็มาเออเนี่ยผ่านมาทางนี้เราก็เลยแวะมาหาก็ทำเป็นแบบว่าร้องห่มร้องไห้อะนะ น้องเขาก็ลงไปข้างล่างคือน้องเขาอยู่ น้องเขาอะมีบ้านอยู่ชั้นบนแต่ว่าผู้ผู้หญิงคนเนี้ยเขามากดกริ่งข้างล่างเนี้ยน้องเขาก็ลงไปข้างล่างน้องเขาไม่ได้ให้เข้าบ้านนะคะทุกคนเขาบอกว่า ลงไปหาผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้โผล่เข้ามากอดเลยนะว่าโอ้เนี่ยเธอฉันนะอย่างงั้นอย่างงี้คือทุกข์อะทุกข์ทุกข์ทุกข์มากไม่รู้ทุกข์จริงทุกข์ปลอมไอ้น้องเขาเนี่ยในใจเขารู้อยู่แล้วแต่เขาไม่อยากพูดเขาบอกยิ่งพูดอะ เราก็ยิ่งเสียใจพี่หนูรักเขามากหนูช่วยเขาทุกอย่างบางครั้งหนูแอบเอาเงินที่ผัวหนูให้เขาติดกระเป๋าด้วยซ้ำเพราะเขาบอกว่าผัวเขาไม่ได้ให้เงิน และไอ้การที่เราทำอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นผลร้ายกับเราขนาดนี้ น้องเขาลงไป น้องเขาบอกว่า เออ ก็ ก็ อุ๊ย โผล่เข้ามากอดอย่างงั้นนี้ ฉันเสียใจ ฉันร้องไห้อย่างงั้นอย่างงี้ มีปัญหานู่นอันนี้ น้องเขาบอกว่า เออ เธอกลับไปเถอะนะ เออ เธอไม่ต้องขึ้นไปบ้านเราแล้ว คือจริง ๆ แล้วเรื่องผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้อยากจะรู้เฉยๆว่าทำไมสามีเราถึงบล็อกเขาประมาณนั้น ก็น้องเขาบอกเธอไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ไม่ต้องมาบ้านฉันแล้ว ฉันไม่เชิญคุณขึ้นบ้าน ฉันไม่เชิญเธอขึ้นบ้าน และฉันไม่ให้เธอขึ้นบ้าน ผู้หญิงรู้ตัวทันที เพราะว่าผัวเราไปบล็อกเขาก่อนใช่ไหมคะ ก็เลยเข้ามากอดน้องเขา ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้ตั้งใจ อย่างนั้นนี่ อ้าว สารภาพมาโดยอัตโนมัติว่าฉันได้ก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เอ่อ เพราะว่าผัวฉันไม่ดีกับฉัน เอ่อ บังเอิญผัวเธอไปช่วยฉันพอดี ฉันก็เลยเผลอใจ อืม เผลอใจที่จะแย่งผัวเรา แล้วน้องก็เลยถามแล้วที่มาเนี่ยมาทำไม เออ ฉันอยากจะขอโทษเธอและขอโทษผัวเธอ อ้าว เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่องอะ อยากขอโทษเธอ ขอโทษผัวเธอ เอ่อ ที่ฉันทำลงไป ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย แค่ผัวฉันไม่ดีกับฉัน แล้วทำให้ เอ่อ ในขณะที่ฉันเสียใจอะ มีคนเข้ามา ฉันก็เลย เอ่อ ทำเรื่องไม่ดีขึ้นมา ประมาณนี้ น้องเขาก็เลยบอกว่าให้กลับไปได้แล้ว เพราะว่าผัวเขาใกล้จะกลับมาแล้ว ฉันไม่ต้องการให้เธอเข้ามาในครอบครัวฉันอีก ถ้าเธอไม่หยุด ฉันจะแจ้งให้ผัวเธอทราบ ฉันจะบอกผัวเธอว่าเธอทำอะไรกับผัวฉัน แล้วฉันอยากจะรู้ว่าผัวเธอจะให้เธออยู่ที่นี่ต่อไปไหม ผู้หญิงคนนี้กลัวมากเลยทุกคน ก็เลยกลับไป กลับไปก็ยังส่งข้อความมาเสียอกเสียใจขอโทษขอโพย คือน้องเขาไม่ได้ให้อภัย แต่ตอนนี้สิ่งที่น้องเขาเป็นนะ ที่เขาเครียดนะ เขาไม่ได้เครียดว่าผัวเขา คือผัวเขาบล็อกผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว แต่ที่เขาเครียดเพราะว่าเขาไม่สามารถทำใจได้กับสิ่งที่ผัวเขาไปมีอะไรกับเพื่อน ซึ่งผ่านมาถามว่ามีอะไรกับเพื่อนนานไหม ไม่ต่ำกว่าสามเดือน น้องเขาบอกไม่ต่ำกว่าสามเดือน ที่ผัวกลับบ้านผิดเวลา แล้วก็ที่เพื่อนช่วงหลังๆเปลี่ยนไป หนูจะ เอ่อ ทำอย่างไรกับความรู้สึกของหนูดี พี่หนูยังไม่อยากเลิกตอนนี้ เพราะว่าลูกหนูยังเล็ก ลูกเขายังเล็กอยู่หนูก็น่าสงสารลูกเขายังเล็กอยู่นะ ก็หนูควรจะทำอย่างไรดี บางครั้งหนูไม่กล้าที่จะเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง ไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครๆฟัง เพราะว่าหนูอายเขา ยิ่งคนในเมือง คนไทยในเมืองที่หนูอยู่ เออ หนูยิ่งไม่อยากเล่าให้เขาฟัง เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าเขาจะไปนินทาหนูแบบไหน เขาจะไปว่าหนูแบบไหน ขอบคุณพี่มากเลยที่รับฟังเรื่องของหนู เออ หนูอยากให้พี่เนี่ยเอาเรื่องนี้ไปแชร์ หนูอยากจะคุยกับ หนูอยากจะอ่านคอมเมนต์ของ เอ่อ เพื่อนๆในเพจหลายๆคนที่เข้ามาแนะนำว่าหนูควรจะทำใจอย่างไรดี ที่จะให้อยู่ต่อได้ และถ้าเกิดว่าหนูเลิกไป คนที่จะลำบากจะเป็นลูกหนูไหม แล้วหนูจะอยู่อย่างไร หนูเรียนภาษาแล้ว แต่หนูทำงานไม่ได้เพราะลูกหนูยังเล็ก หนูควรจะทำอย่างไร แต่หนูบอกพี่เลยว่าผัวหนูดีมาก ส่งเสียให้ทุกอย่างเงินทองให้ใช้ไม่เคยขาด และที่แน่ๆ ผัวของหนู เขาไม่ได้คิดหย่ากับหนู เขาก็บอกหนูว่าเขารักหนู เขาขอโทษ ทุกวันนี้ผัวหนูดีกับหนูมากกว่าตอนก่อนๆที่ว่าเคยให้นู่นให้นี่ ทุกวันนี้ บางครั้งซื้อของขวัญแพงๆให้หนู ซื้อนู่นซื้อนี่ให้หนู คือถ้าเป็นเราก็คือว่าเหมือนกับ เหมือนกับง้อนะทุกคน เหมือนกับง้อ น้องเขาก็เลยว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าหนูควรจะทำอย่างไรดีกับความรู้สึกของหนูที่มีกับผัว และก็ที่มีกับเพื่อน เพื่อนเนี่ยหนูตัดออกไปแล้ว แต่หนูควรจะโทรบอกผัวเขาดีไหม ว่าเขาทำอย่างนี้กับครอบครัวหนู เพราะว่าหนูก็รู้จักผัวเขาแต่ไม่ได้สนิท เราอะเป็นเพื่อนที่สนิทกัน แต่กับผัวเขาไม่ได้สนิท ถ้าหนูบอกผัวเขาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พี่คิดว่า เออ ผัวเขาจะทำอะไรผัวหนูได้ไหม หรือว่าจะแจ้งความผัวหนูได้ไหม หรือทำอะไรกับผัวหนูได้ไหม อันนี้คือความคิดที่น้องเขาคิด คือตอนนี้เขาฟุ้งซ่านนะทุกคน เออ พี่ พี่ถามนะ ถ้า ถ้าถามพี่นะ หนูก็หยุดคบกับเพื่อนคนนี้ไปตามนั้นแหละ แต่ว่าจะไปบอกผัวเขาเนี่ย ก็ถ้าทุกอย่างมันหยุดแล้วก็จบลงแค่นี้เถอะหนู อย่าไปจองเวรจองกรรมกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่หยุด แล้วค่อยว่ากันดีกว่าไหม แล้วก็ถ้าไม่หยุดเราก็ต้องเลิกกับผัวเรา เพราะว่าถ้าเลิกกันเนี่ย เขาจะต้องส่งเสียหนู ส่งเสียลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่ได้แค่ เอ่อ เสียเงินนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงดูเรา เพราะเรามีลูก แล้วเราต้องดูแลลูกเล็ก ก็พี่ก็แนะนำหนูได้แค่นี้ เอาน้องๆเข้ามาดูช่วยแนะนำน้องเขาหน่อย เรื่องนี้จะยาวนิดนึง น้องเขาเล่ามารายละเอียดมันเยอะกว่านี้อีก แต่พี่ไม่สามารถที่นำมาเล่าได้ทั้งหมด ก็แนะนำกันดีๆ สงสารน้องเขา น้องเขาเนี่ยพลาดเองที่ว่าเชื่อใจเพื่อนสนิทของตัวเอง